สวัสดีครับ ในช่วงเดือนตุลาคมของทุกปีสำหรับคนที่ทำ LTC หรือว่า Long Term Care นะครับ ก็จะเป็นช่วงที่เราจะต้องออกติดตาม ประเมิน ADL ครบ 10 เดือนสำหรับคนที่อยู่ในโครงการของปีนั้นๆ อย่างสมมติว่าปีนี้คือปี 2567 ใน เดือนตุลาเราก็จะไปประเมินว่าคนที่มีค่า ADL อยู่ในกลุ่ม 1 2 3 เนี่ยมีเคสไหนที่ มีค่า ADL มากกว่า 12 แล้ว หรือว่าเคสไหนมีค่า ADL ดีขึ้น จะมีการปรับเปลี่ยนกลุ่มไหม หรือว่าเคสไหนมีค่า ADL แย่ลง รวมถึงคนที่เราจะนำรายชื่อเข้าใหม่ในช่วงปี 2568 เราก็จะต้องมีหน้าที่ออกไปติดตามเยี่ยมไปประเมินค่า ADL นะฮะหรือว่าค่าความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของ คนไข้เคสนั้นๆ ในแต่ละหมู่บ้านแต่ละชุมชนนะครับ นั่นคือภารกิจที่ผมจะต้องทำในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ผม มี plan ไปเปลี่ยนสายสวนปัสสาวะ มี plan ไป เปลี่ยนสาย NG ให้กับคนไข้ในชุมชน แล้วก็มีคนที่เกิดแผลกดทับ นะฮะ โดยเฉพาะแผลกดทับเนี่ยมัน เป็นภาวะเสี่ยงมากๆที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือดนะฮะดังนั้นเราก็ต้องออกไปติดตามไปสอน แล้วก็สนับสนุนในเรื่องของอุปกรณ์ล้างแผล อุปกรณ์ทำแผลให้กับผู้ดูแลในชุมชนในหมู่บ้าน หรือว่าใน พื้นที่นั้นๆที่มีคนไข้เกิดแผลกดทับนะครับ โอเค นั่นคือภารกิจของคนที่ทำงานในชุมชนนะครับ อย่าง ที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนๆว่าเราไม่สามารถที่จะไม่ทำกิจกรรมเหล่านี้ได้ คนที่วางแผนจะกลับมาอยู่บ้าน คนที่ทำงานอยู่ในพื้นที่ในเขตตัวเมืองนะฮะไม่ว่าจะเป็นหัวเมืองใหญ่ๆชลบุรี พัทยากรุงเทพภูเก็ต เชียงใหม่อะไรพวกนี้ถ้าอยากจะกลับมาทำงานชุมชน เพื่อนๆต้อง รับทราบว่าเพื่อนๆจะต้องได้ทำงานแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็มีข่าวที่อยากจะแจ้งให้กับพี่ๆน้องๆที่ อยากจะบรรจุข้าราชการนะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าน้องๆจะเห็นว่าช่วงนี้มีประกาศรับสมัครทั้งพยาบาลวิชาชีพ นักวิชาการสาธารณสุข นะครับที่รพ.สต.แต่ละแห่งแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย มีการ ประกาศรับสมัครเอง ไม่เหมือนก่อนแล้วนะครับ พอมีการถ่ายโอนภารกิจหรือว่าถ่ายโอนรพ.สต.ไปให้กับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือว่าอบจ.แต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดเนี่ย งบประมาณต่างๆที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดเขาโอนมานะครับซึ่ง เป็นงบประมาณที่โอนตรงมาที่รพสตนะฮะรพสตเนี่ยจะต้องจัดทำแผนต่างๆในแต่ละปีว่าจะต้องมีการใช้จ่ายในเรื่องอะไรบ้างซึ่งมันก็จะเป็นในหมวดของเงินบำรุงใช่ไหมครับและก็สิ่งที่รพสตเนี่ยสามารถกระทำได้ถ้าเกิดว่า ในหน่วยงานของท่านเองเนี่ยมีบุคลากรมีพยาบาลไม่เพียงพอมีนักวิชาการไม่เพียงพอสามารถ จ้างได้นะครับแล้วที่ผมมาเล่าให้ฟังเพื่อนอาจจะทราบอยู่แล้ว คือเพื่อนๆทราบไหมน้องๆทราบไหมเวลา เรา มาเป็นอาจจะเป็นลูกจ้างรพสตหรือว่าเข้ามาทำงานเป็นพนักงานจ้างหรือว่าเป็นลูกจ้างเหมาบริการในรพสตเนี่ย โอกาสความก้าวหน้าที่จะบรรจุได้เป็นข้าราชการในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ย มีมากกว่าหน่วยงานอื่นใดเลยเพื่อนๆน้องๆเนี่ยถึงจะไปทำที่โรงพยาบาลชุมชนโรงพยาบาลจังหวัดเนี่ยโอกาสบรรจุยังน้อยกว่าคนที่มาทำงานรพสตที่เป็นลูกจ้างหรือว่าลูกจ้างเหมาบริการนะครับนี่คือข้อดีสำหรับคนที่ กำลังพิจารณาว่า จะไปทำงานใกล้บ้านและไปทำงานหน่วยงานไหนได้บรรจุเข้ารับราชการด้วยแล้วก็ทำงานในพื้นที่ชุมชนของตนเองด้วย คลิปนี้นะฮะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องข่าวสารข้อมูลเรื่องนี้นะครับแต่ว่า ก็อยากจะมาแชร์ให้ฟังว่า เรา ทำงานชุมชนเนี่ยเราหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้วแหละที่ จะต้องติดตามเยี่ยมบ้านจะต้องทำงาน ให้บริการทำหัตถการที่บ้านทั้งใส่สายสวนทั้ง NG นะฮะอย่างนี้เราต้องทำอยู่แล้วนะครับแล้วก็ทักษะเหล่านี้มันเป็นงานที่เรา ศึกษามาที่เราทำมาที่เราเรียนมาดังนั้นมันเป็นเหมือนวิชาชีพเรานะฮะมันติดตัวเราอยู่แล้วนะครับไม่มีใครใส่สายสวนปัสสาวะไม่เป็นไม่มีใครใส่ NG ไม่เป็นอยู่แล้วหรือว่าทำแผลเหล่านี้นะครับหัตถการ เราทำ ตามกรอบวิชาชีพเราอยู่แล้วนะครับส่วนเรื่องคนที่อยากจะทำคลินิกใกล้บ้าน ถ้ามาทำงานในชุมชนในพื้นที่เนี่ยเราก็จะได้รู้จักคนในพื้นที่มากขึ้น ได้เข้าออกหมู่บ้านนู้นเข้าออกหมู่บ้านนี้ได้เห็น ว่าพื้นที่ไหนเหมาะที่จะทำคลินิกพื้นที่ไหนทัศนคติของคนในชุมชนเขายังให้ความนิยมหรือว่ามีค่านิยมในเรื่องการ รับบริการที่คลินิกเอกชนมากๆอยู่มันก็จะเป็นโอกาสของเพื่อนๆที่ ลงมาทำตรงนี้นะครับก็ฝากเอาไว้สั้นๆเดี๋ยวผมจะต้องออกติดตาม ประเมินคนไข้ที่ มีค่า ADL ต่ำกว่า 12 ว่าคนไหนเคสไหนที่จะเข้าเกณฑ์ที่จะเข้าโครงการ LTC ในปี 68 ครับแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวให้ดู บรรยากาศหน่อยว่าพื้นที่ที่ผมทำงานอยู่เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นพื้นที่ชนบท มีทุ่งนาสองข้างทางมี ต้นไม้ป่าเขา <laughs> ป่าเขาไม่มี มีต้นไม้เยอะนะครับแล้วก็มี ทุ่งนาแบบนี้ ครับแต่ละพื้นที่แต่ละหมู่บ้านก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้สองข้างทางถ้าใครชอบธรรมชาติใครชอบ บรรยากาศแบบนี้แนะนำเลยครับมาทำงานชุมชนด้วยกัน ในพื้นที่ที่ผมทำอยู่เนี่ยมันก็ยังมี พยาบาลวิชาชีพแค่คนเดียวผมต้องทำ ในที่ทำงานด้วยจะต้องออกชุมชนด้วยแบบนี้ก็ ดีหน่อยที่มีน้องนักวิชาการช่วยในส่วนของการ ดูแลคนไข้ในระหว่างที่เราออกติดตามเยี่ยมบ้านนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับในเรื่องของการทำคลินิกนะผมก็ยังคงทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับ ก็ ช่วงนี้อาจจะติดภารกิจเยอะหน่อยเพราะว่ามันเป็นช่วง สิ้นปีงบประมาณเดิมแล้วก็ขึ้นปีงบประมาณใหม่เรื่องแผนงานต่างๆก็ต้องมาเคลียร์งานโครงการต่างๆก็ต้องมาเคลียร์มาสรุปโครงการให้ เป็นที่เรียบร้อยของปี67นะครับโอเคครับคลิปนี้ไว้เจอกัน คลิปต่อไปคลิปนี้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ